ว้าว วันนี้ขอหลบแสงหน่อย นะครับ อ่ะ พามาดูคันนี้ดีกว่าพามาดูคันนี้ก่อนนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยนะครับกับ คิวเคลือบแก้ววันนี้นะบอกเลยว่าคิวเคลือบแก้ววันนี้นะจะบอกว่า ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ใครหลายคนพูดกันนะฮะว่าที่ร้านเราเคลือบหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณเสียงสัญญาณภาพนิดนึงว่าทุกคนได้ยินกันไหมนะ พาดูด้านหลังก่อน เห็นป่ะเนาะ ท่านเนาะวันนี้ มีตัวอย่างรถมาให้ดูอีกคันด้วยนะ โอเคสัญญาณเสียงสัญญาณภาพโอเคแล้วนะครับตอนนี้ผมขอแชร์หน่อยนะ นิดนึง ขอบคุณสำหรับการแชร์นะครับทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึงนะจ๊ะ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้หลายๆคนที่เข้ามานะครับตอนนี้นะครับมิกกี้กับรถที่อยู่ด้านหลังของผมวันนี้เป็นคิวเคลือบแก้วครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะก็ยังไม่เห็นเลยข้างหลังไม่มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งแต่พามาดูกันนะว่ามอเตอร์ไซค์คืออะไรหลายๆคนให้คำถามนะครับว่าเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าที่ร้านเราเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็น้ำยาที่ให้เคลือบแก้วก็คือน้ำยาที่เอาไปเคลือบรถนั่นแหละ เคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์ผมเป็นสี่ด้านเคลือบยังไงเคลือบได้หรือเปล่าก็ไม่เคลือบกันถึงเวลารถเป็นริ้วเป็นรอยหรือว่าเป็น อะไรที่ทำความรักษายากขึ้นมาก็ไม่สามารถแก้ไขได้ถามว่าเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์ด้านเคลือบได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะว่าเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์แล้วมันดียังไงนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยสำหรับ2คันแรกนะครับเป็นรถ Triumph นะรถ Triumph นะครับ มากับคันแรกเลยคันนี้เป็น Bobber นะฮะซึ่งคันนี้เป็น ผิวงานที่เป็นความมีเงาเป็นแบบมีความเงาอยู่ก็คือในส่วนของคันนี้เป็น Chrome Edition เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวที่เป็นเงาเราก็สามารถเคลือบให้มันเงามากขึ้นได้อันนี้ทุกคนก็จะรู้ดีนะครับว่าเพื่ออะไรเพื่อให้สีมันแข็งแรงขึ้นเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับสีดำสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเป็นดำปีดำสนิท สีพวกนี้มันจะเกิดรอยได้ค่อนข้างง่ายถามว่ามีวิธีการดูแลอยู่2แบบมึงคือ1คือการเคลือบแก้วกับอีกอันหนึ่งก็คือการติดฟิล์มใสกันรอยซึ่งถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอยก็ได้แต่ว่าก็จะต้องลอกทิ้งนะครับส่วนรถขนาดที่มีความร้อนสูงๆอย่างเช่นพวกใต้ถังพวกนี้ฟิล์มใสกันรอยมันจะทนไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่บางรุ่นก็ ดูด้วยว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะโทษทีเมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์ เกิดอะไรขึ้นเล็กน้อยคันนี้นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราเคลือบทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีด้านสีเงาพลาสติกด้านชิ้นส่วนที่เป็นยางชิ้นส่วนที่เป็นล้อโช้คเชิร์กเราเคลือบหมดนะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าไอ้ตรงด้านเนี่ยเวลาเคลือบแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบกับรถของผมเองนะครับหลายๆคนคงรู้จักคันนี้นะน้อง Aerox กับอีกหนึ่งคันวันนี้ก็มาเจ้าของด้วยกันกับคันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ Triumph เช่นกันตัวนี้เป็น Speed Twin นะครับตัว 900 เป็นรถออกแนวคาเฟ่นะฮะ นะครับซึ่งจะเป็นสีด้านซะส่วนใหญ่ หลายๆคนก็จะให้ความสำคัญของสีด้านไม่ต้องเคลือบหรอกจะบอกว่าสีถามว่าเคลือบแล้วมันดียังไงก็หนึ่งเรื่องของความฉ่ำมันก็จะฉ่ำขึ้นลักษณะอย่างนี้มันจะดีความเงาความฉ่ำขึ้นและสีอ่ะหลังจากที่มันเซตตัวกับตัวเคลือบแก้วแล้วมันจะมีความแข็งแรงขึ้นเกิดรอยได้ยากง่ายขึ้นได้ยากขึ้นแน่นอนนะ สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของการทำความสะอาดนะครับอย่างเงี้ยล้อพวกนี้นะครับเป็นสีด้านเนี่ยเราเคลือบหมดนะเราเคลือบเพื่อให้ทำความสะอาดง่ายนะแล้วก็สีเนี่ยมันก็อยู่กับเราไปอีกนานถามว่านานขนาดไหนนี่ครับดู Aerox รุ่นนี้ครับ Aerox รุ่นนี้ไม่ใช่เป็นปีใหม่ล่าสุดนะถ้าใครเล่นรถหรือว่ารู้จักเนี่ยก็ต้องมี5ปีขึ้นไปนะครับเนี่ยสภาพสี เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่ออกมาก็ยังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิมแต่ผมทดสอบให้ดูด้วย ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เกิดจากการทาน้ำมันแล้วมันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนะ เห็นนะถ้ามันเช็ดน้ำมันมันจะเห็นคราบน้ำมันออกอันนี้ไม่มีน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันนะไม่มีน้ำมันนะ เป็นการเคลือบแก้วนะเป็นการเคลือบแก้วนะครับเห็นไหมเนี่ยไม่ใช่น้ำมันนะถ้าน้ำมันจะเห็นคราบน้ำมันเช็ดออกนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าหลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็ใช้เวลาในการทำไม่มากนะแต่ข้อดีของรถ สีด้านเนี่ยหนึ่งผมไม่ต้องขัดเตรียมผิวน้อยแต่ข้อเสียสำหรับร้านผมเลยก็คือการกินน้ำยา รถมันจะกินน้ำยามากๆครับกินน้ำยาเป็น2เท่ากับรถปกติเลยนะครับซึ่งคันนั้นก็เคลือบกับเราเหมือนกันเพิ่งเคลือบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ก็ออกมาคันนี้กลับมาล้างนะครับดูแล service กันเล็กน้อยซึ่งสวยงามมากๆนะหลังจากนั้นก็เอาคันนี้มาเคลือบอีกคันหนึ่ง ถึงขั้นตอนนะฮะในการทดสอบนะผมจะไม่ทดสอบกับรถลูกค้านะเพราะว่ารถลูกค้าเขาเพิ่งเคลือบไปใครก็ไม่อยากให้ทดสอบผมมันเลยมาทดสอบกับรถตัวเองนี่แหละเวลาจะขายงานผมก็ขายกับรถเขานี่แหละคันนี้ก็เป็นการเคลือบแก้วเบื้องต้นเท่านั้นนะสำหรับรถ Yamaha Aerox นะฮะรถบ้านๆหลายๆคนถามว่ารถบ้านๆเคลือบได้ไหมนี่หลังจากที่เคลือบแล้วเป็นยังไงนี่ผมโชว์น้ำเปล่านะครับ ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะดูนะครับน้ำหยดอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่น้ำมันนะครับมันเป็นการเคลือบแก้วที่ผิวนะครับเป็นสีเนี่ยผมเคลือบมาแล้ว5ปีนะฮะก็ยังคงรื่นกลมใสอยู่นี้อันนี้เป็นเคลือบแก้วที่มีอยู่จริงนะครับไม่ใช่เคลือบแก้วตามท้องตลาดขวดละหลักร้อยไม่ใช่นะผมเอาเคลือบแก้วรถยนต์มาเคลือบนะแล้วก็ส่วนนี้นี่ ดูนะดูมันเมื่อสักครู่นี้ไงที่ผม test ให้ดูนะถ้าใช้นิ้วปาดนะถ้าเห็นเป็นน้ำมันก็จะเห็นเป็นค่าน้ำมันด้วยป่ะ อันนี้ไม่มีนะจ๊ะไม่มีเลยนะเอาผ้าเช็ดออกด้วยอ่ะ ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมเช็ดเดี๋ยวผมใช้น้ำฉีดให้ดู แล้วสังเกตอะไรไหมครับน้ำมันกลมนะฮะเนี่ยเห็นไหม น้ำมันกลมอย่างเงี้ยเกิดจากปฏิกิริยา hydrophobic หลังจากที่น้ำยาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วผมเช็ดอย่างเงี้ยมาเป็น10 10 20 ครั้งแล้วเป็นแทบจะ100 ครั้งดีกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยรถมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับพามาดูในส่วนของสีบ้าง ส่วนนี้จะโดนเสียดสีบ่อยก็จะเกิดได้น้อยกว่าเห็นปะมันจะกลมน้อยกว่าถ้าส่วนที่ไม่เคยโดนเสียดสีเลยเช่นตรงนี้มันจะกลมมากกว่าเห็นไหม อันนี้ผมรู้เพราะว่าเราจับตรงนี้ตลอดมันก็ยังกลมทำความสะอาดง่ายอยู่นะครับนะสังเกตไหมครับ เป็นรถที่ดูแลง่ายขึ้นนะจะบอกได้ว่าดูแลได้ง่ายขึ้นหลังจากการทำคันเคลือบแก้วนะหลายๆคนจะถามว่ามอเตอร์ไซค์เคลือบแก้วทำไมรถบ้านเคลือบแก้วหรือเปล่านี่ตรงโลโซนนี้นะ เห็นไหมมันกลมอย่างเงี้ยมันกลมเหมือนโดนน้ำมันอ่ะแต่มันไม่ใช่น้ำมันนะครับมันลื่นกว่าเขาน้ำมันมันจะไม่หนืดอย่างนี้มันจะหนืดกว่านี้นี่ในส่วนฝั่งนี้ที่ไม่เคยโดนเช็ดเลยเนี่ยนะมันจะกลมผิดปกติเห็นปะ เห็นไหมครับนี่ไม่ธรรมดาอันนี้เดี๋ยวผมแอบมาฉีดรถลูกค้านิดนึงนะพอรถลูกค้าก็ครึ่งตรงนี้เพิ่งฉีดไปนี่เห็นสังเกตอันนี้ไม่กลมมากเห็นไหม เนี่ยอันนี้ไม่กลมมากนี่อันนั้นกลมกว่าใช่ไหมสุดยอดปะสุดยอดไหมรถตัวเองดีกว่า ไม่ธรรมดา เห็นไหมกลมป๊อกเลยนะครับงานดีจริงๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เยี่ยมยอด โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับสำหรับวันนี้ก็คงเคลียร์ในหลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องของการเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์เคลือบเพื่ออะไรนะครับเคลือบเพื่อที่จะให้สีของเขาอยู่กันยาวๆนานๆอย่างเช่น Aerox คันนี้อันนี้รถของผมเองนะครับอยู่มา5 ปีแล้วนะครับก็ยังคง สวยงามเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับจะบอกว่าจะ ถามว่ามันเงากว่ารถป้ายแดงไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าเราจะรักษาสภาพให้มันใกล้เคียงกับป้ายแดงได้ยังไงเนี่ยมันมีวิธีการดูแลอยู่หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างดูแลตลอดหรือการเคลือบแก้วหรือการติดฟิล์มใสกันรอยแต่ฟิล์มใสกันรอยติดสีด้านไม่ได้ติดสีด้านแล้วมันก็จะไม่ด้านนอกจากว่าจะคุณจะไปติดฟิล์มด้านซึ่ง สติกเกอร์พวกนี้ถึงเวลาโดนดึงออกมาจะดึงออกมาด้วยซึ่งเขาจะรักษาเอาไว้มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะมอเตอร์ไซค์ผมเข้าใจเลย ไม่ได้รับทำติดฟิล์มใสกันรอยให้ทุกคนด้วยต้องขออภัยนะแต่ว่าเคลือบแก้วน่ะยังคงทำปกติแล้วก็เคลือบสีด้านเคลือบเพื่ออะไรก็เห็นแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นยังคงเงางามใสใหม่เหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงยังคงอย่างนี้เหมือนตลอดก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งส่วนคันนี้ขอบคุณท่านเจ้าของมากครับทั้งสองคันเลยเจ้าของด้วยกันนะครับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมตรงนี้สวัสดีครับ